ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
เด้งมากเลยดูดิ
ดูดิไม่มึงสารภาพคนดูก่อนว่ามึงมีความรักไหม
ไม่มี
ดีสารภาพก่อน
ไม่มี ไม่มี
โกหกตกนรก
ไม่มี ไม่มี
โกหกตกนรก
ไม่มี
มีความรักไหมช่วงนี้
ไม่มีรักพ่อรักแม่ รักน้ำรักปลา
<laughs> รักพ่อรักแม่รักนางรักฟ้าเออเนื้อมันเนียนว่ะเนียนเหมือนรองพื้นเลยอ่ะ มันสุกไหมอ่ะ
สุกดิ
ขอกินหน่อย
ดูดิ ดูความเด้งนะ
ว้าย
ว้ายมึงลองก่อน
คือมันเหมือนไอ้นี่เลยอะเจลลี่อะ
คือแบบ ใช่มึงลองดู
แต่ทำไม ว้ายสีสวยจัง
เฮ้ยคุณอร่อยอ่ะ อุ๊ยซุง อร่อยอ่ะ
จริงต้องแบบกระเทียมสับลงไปสุด
อร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะ
อุ๊ยมันจัง
นี่ดูเนื้อ
เออมันจะแบบ
เนื้อแบบเนียนๆนี่ดู
อย่างเงี้ย
เออมันเนาะแต่สวย
เออมันจะมัน
ฉ่ำนะ
นะ
กูเข้ามาดูใน
เหมือนแล้ว
ใช่เหรอ
ไลฟ์ได้ยินแต่เสียงแบบปุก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 อะ
ใช่เออ
เออเอสมา
ปุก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 
อร่อยเกิน เกินบรรยาย ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆ
หายโปละ
นี่คือไข่ตุ๋นที่ดีเมย์จำไว้นี่ดู
หายโปละ หายยัง
ดูความเด้ง
เออ
ขอสูตรได้ไหมไม่ได้ครับ
เชฟห่วงสูตร
ขอ iPhone เนี่ยพิมพ์คำว่าโปอีกแล้ว เนี่ยโปโปแกคือแกแบบไม่น่ารักเลยอ่ะอันนี้คือป่วนละอันนี้คือไม่ใช่
โป๊ะโป๊ะ
FC ฉันละนี่คือป่วนแกคือแกแบบไม่น่ารักเลยอ่ะอันนี้คือ
อือหือ
พิมพ์เต็มอ่ะแบบแกล้งอ่ะ ไม่เป็นไรหรอก อร่อยอ่ะ
อิ่มมาก
อร่อยนะ
กูอิ่มมาก นี่แค่ไข่สองฟองกูอิ่มเลย อ๋อ กูกินข้าวคลุกปลาทูด้วยนี่หว่า
โอ้ อืม
คนพิมพ์จริง
พิมพ์คน ไปยัง